นั่งพับเพียบอาบแดดป๊าด คือสำบายแท้ นั่งพับเพียบ ใช่ใช่เขาให้กลับมากักที่บ้านค่ะ แม่มแม่มก็ คือ ต้องต้องคุยกันต้องต้องคุยกับเขา สวัสดีค่ะ ชิเขานั่งอ่าถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ นอนได้บาด <laughs> โอ้ยเนาะ เอ้ยเนาะงานกะเล่งเนาะ <laughs> เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เขากำลังเล่นบทแบบว่านางเอก อ่ารอพระเอกมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย เอออยู่ในสนามหญ้าอย่างเงี้ย ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ <laughs> เล็มหญ้าไปด้วย เออ มีความสุข เออ กินหญ้าไปด้วย มีความสุข เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ กำลังซ้อมบทนางเอกรอพระเอก อยู่ทุ่งหญ้า ทุ่งลาเวนเดอร์ <laughs> หญ้ามันสวยค่ะ มันโดนฝน ขามาเขาวก่อนน้าหมูตัดหญ้าใช่ไหม ทีนี้มันโดนฝนมันขึ้นใหม่ มันเขียว โอ้ยมีความสุขค่ะ <laughs> ดูท่านางสิ ดูท่านางสิ ทำตัวเหมือนนางเอกมิวสิกวิดีโอไหมล่ะ พูดน่ะ ชมยอดไม้ โอ้ยเนาะ อยากเป็นหมาเด้ จะได้ไม่ต้องเร่งงาน ถ้าเราเป็นหมาเราก็จะนอนอาบแดดอย่างนี้เหมือนกัน หิวก็มีคนหาให้กิน งานก็ไม่ต้องทำเนาะ สบาย โอ้ยอีแม่ฮอนแดดเด้ จ้า อันมาหลายมือแล้วจ้า จ้า หนูกัก หนูกักตัวอยู่หนูออกไปบ่ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ยาย เขาเอากล้วยมาให้ <laughs> กล้วยกล้วย ชิเขากำลังซ้อมบทนางเอกอยู่ค่ะ เล่นมิวสิกวิดีโออยู่ อาบน้ำเพิ่งเสร็จ เขาอยากอาบแดด อืม นอนทุ่งหญ้า สนามทุ่งหญ้า เล็มหญ้าไปด้วย ตกลงหมาหรือวัวน้อยก็ไม่รู้ เขาจะอาบแดดสักพักอะค่ะ แต่งานแม่อ้ำเร่งนี่สิประเด็น เดี๋ยวกักตัวเสร็จก่อนเดี๋ยวจ้างยายเลี้ยงชิ แม่อ้ำจะได้ทำงานเต็มที่ ดูสิดูดิดูดิดูท่าสิเห็นไหม โอ้ยหุ่นเขาก็สวยค่ะกลมอุลูดอุลูดอยู่ มาเล็มหญ้าไปด้วยพุ่นนะ ปานงัวน้อยอะ อะวัวน้อย ลูกวัวน้อยเพิ่งคลอด อะ เอวก็อยู่ใต้หูพุ่นนะ ว่าใต้หูกิ่วสุด ไม่มีไม่มีเห็บไม่มี โอ้ยแม่อ้ำร้อนจะตายแล้วเนี่ยแดดดูดิแดดดูดิแดดดูดิ โอ้ยจักมันเย็บไม่ได้ค่ะแม่อ้ำแซกลังดุมแล้วติดกระดุมให้เขาอยู่ ทีนี้ สวัสดีค่ะ ข้างบ้านไม่ได้ยินนานแล้วนะไม่ได้ยินนานแล้วนะ เอา รู้ว่าเสียงหมาบ้านไหน เดี๋ยวแม่อ้ำกักตัวเสร็จก่อนแม่อ้ำจะแอบแอบแอบไปส่องนะแอบไปเสือกเรื่องชาวบ้านนะ แอบไปดู เดี๋ยวกักตัวเสร็จก่อน เราเป็นประเภทอยากรู้อยากเห็นว่ามันอยู่ในสภาพไหน โอ้ยแม่อ้ำร้อนแดด แดดมันส่องหน้าบ้านมันบ่ายแล้วไง แต่ว่านางเอกของเรายัง ชมทุ่งหญ้าอยู่ อ่าปล่อยเขางานเร่งก็ช่างมันเถอะ โอ้ย โอ้ยมีความสุข นอนสนามหญ้า เราไม่รู้จะมีตัวอะไรหรือเปล่าคงไม่มีมั้ง แต่ฝั่งด้านนี้ชิไม่ฉี่ไม่อึนะ ด้านเนี้ย อาจจะอยู่ใกล้ศาลก็ได้ ชิชิเขาไม่ฉี่ไม่อึเขาจะไปอึฝั่งด้านนู้น ด้านนี้นางไม่เอาเลย มานอนอาบแดดค่ะ เมื่อกี้นางมาส่องตรงนี้แน่หน้าบ้านเนี่ย มาส่องแล้วแม่ก็เลยว่าอย่าลงตรงนั้นนะกลัวนางกระโดดลงนางมาส่องฝั่งนี้ใช่ไหมส่องฝั่งนี้แล้วก็ส่องฝั่งนี้ไม่ยอมกลัวนางกระโดดลงก็เลยบอกว่าอย่าอย่ากระโดดลงนะ นาง อย่ากระโดดลงตรงนั้นนะ นางวิ่งไปหน้าบ้านประตูหน้าบ้านเลยค่ะชวนแม่เข้าบ้านจะออกประตูหลัง อืม นางเข้าใจว่าแม่พาลงหลังบ้าน หรือไม่ก็นางชวนนะคะ อยากอาบแดดชวนแม่ออกหลังบ้านมาอยู่ตรงนี้นอนแล้วค่ะ โอ้ยสบายดิ สบายขึ้นมาเถอะเนาะเนาะ เขาเมา ช่างยังช่างทำรางยังไม่มา ถามผู้รับเหมาบอกว่าจะมาอยู่ มันบ่ายสองกว่าแล้วเขาจะทำตอนไหนอ่ะนึกไม่ออก นึกไม่ออก แม่ว่าจะจ้างเขาซ่อมซ่อมจักรให้อ่ะ อ่างมันมันอ่างมันยุบลงไปใช่ไหม ว่าจะจ้างเขาดันขึ้นแล้วก็เอาน็อต เจาะ ขันน็อตให้มันหัวมันค้างน็อต ก็รออยู่เนี่ยเมื่อไหร่เขาจะมา ก็ถามแล้วว่าจะมาอยู่ มันบ่ายสองเขาจะทำงานตอนไหนนึกบ่ออก นึกไม่ออก เราเป็นคนทำงานแต่เช้า ช่างเขาทำงานวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมง โอ้ยเดี๋ยวไปนอนเนาะ จะจ้างยายเลี้ยงชิ แม่อ้ำจะได้ทำงาน ยังไม่เสร็จเลยค่ะ แม่อ้ำก็สงสารตัวเอง ทำไมต้องแบบว่าต้องตามช่างทุกวันทุกวัน อย่างแม่อ้ำทำงานเจ้าของงานตามเรา เราก็ไม่อยากให้เขาตามเราทุกวันนะ เราก็อยากรีบเคลียร์รีบจบ <sighs> เวรกรรมแม่อ้ำแหละ แม่อ้ำ เขาบอกว่าหลังจากทำรางเสร็จสามวันสี่วัน อ่ะ เมื่อวานก็มาทำรางนิดเดียว วันนี้ก็เขาบอกว่าจะมาอยู่ปานนี้บ่ายสองยังไม่มาเลยอ่ะ ก็เลยนึกไม่ออกว่าเขาจะทำตอนไหน รอให้ฝนลงจะได้ไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เอาลุกขึ้นนั่งแล้วค่ะ ลุกขึ้นนั่งแล้ว อืม โอ้มีความสุขค่ะ อืม ตรงนี้ ตรงนี้จะเหลือเป็นสนามไว้ให้ชี้ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเหลือเป็นไว้สนาม เป็นสนามไว้ให้ชี้ ตรงนี้จะปูกระเบื้อง ปูกระเบื้อง ถึงผนัง ถึง ถึงกำแพงบ้าน ตรงนี้จะเหลือ จะเหลือสถานไว้ ไว้ชี้อาบแดด ไว้ชี้กินหญ้า